สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาดูวิธีปลูกต้นอ่อนทานตะวันในขวดพลาสติกกันนะครับ นี่นะครับผมก็จะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดไม่มีภาชนะปลูกต้นอ่อนทานตะวันก็ใช้ขวดพลาสติก ผ่าครึ่งแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันกันเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องมีเมล็ดต้นอ่อนทานตะวันของเรานะครับผม อันนี้ผมก็ได้แช่ไว้แล้วก็หม่มไว้แล้วนะครับผมจนรากของเขาออกแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ขวดของเรานะครับผม นี่นะครับเราก็จะปาดแล้วก็ เจาะรูข้างล่างนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะปาดให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีดินนะครับผมสำหรับปลูกนะครับ โอเคนะครับ เรามาปาดขวดกันก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะตัดแค่ประมาณนี้นะครับผม ปาดไปอย่างนี้เลยครับ นะครับ นี่นะครับ เราก็ตัด ผ่าครึ่งแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เราปาดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เจาะรูข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาปลูกกันเลยนะครับผม นะครับ เราก็จะใช้ดินตัวนี้เลยนะครับ ใส่ดินลงไปเลยนะครับผม นะครับ หลังจากที่เราใส่ดินลงไปแล้วนะครับผม เราก็เกลี่ยให้ ดินของเขาเสมอกันนะครับผม หลังจากนั้นก็หว่านเมล็ดลงไปเลยนะครับ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ใช้ดินกลบเลยนะครับผม นะครับ หลังจากที่เราใช้ดินกลบหน้าเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะรดน้ำนะครับผม หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดสีดำแบบนี้นะครับผมคลุมไว้นะครับ นี่นะครับผมเราก็หาอะไรหนักๆมาทับไว้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นก้อนอิฐนี้นะครับผมทับไว้แบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการปลูกนะครับผม โอเคเรามารอดูวันต่อไปกันเลยนะครับผม
2 วันผ่านไปแล้วนะครับวันนี้เราก็จะเปิดดูกันนะครับ เปิดดูกันเลย นี่เลยนะครับ หลังจากที่เราปลูกผ่านไป2วันแล้วนะครับเราก็จะรดน้ำให้กับเขานะครับ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไม่คุมแสงแล้วนะครับเราก็จะปล่อยให้เขารับแสงแบบนี้เลยนะครับ5 วันผ่านไปแล้วนะครับต้นของเขาก็จะโตสวย ขาวอวบน่ากินแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเรามาดูใกล้กันเลยนะครับว่ามัน ดูน่ากินขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะครับสำหรับวิธีการปลูกต้นอ่อนทานตะวันในขวดพลาสติกนะครับ วันนี้เราก็จะตัดไปกินแล้วนะครับเราไปดูวิธีการตัดกันเลย สำหรับวิธีการตัดก็ง่ายมากเลยนะครับเราก็จับต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็ใช้มีดตัดแค่นั้นเองนะครับเราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะครับผมนี่นะครับเราก็ตัดแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปล้างน้ำแล้วก็เอาไปกินได้เลยครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับฝากท่านผู้ชมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ